I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
เฮ้ยมันติดแล้วเหรอ ทำไมอีปิงมันกรีดอ่ะ ไอ้ติดแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยติดจริงดิ ติดทีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงเหลือกี่เหลือกี่ทีเหลือกี่ที เหลือกี่ทีกูถามว่าเหลือกี่ที
เหลืออีกสองที
เหลืออีกสองทีมากลับคืนมา ให้คนอื่นตีต่อ
เบคก็เป็นแฟนกับฉลามอ่ะ
อะไร ไอ้
บนไว้อ่ะ
กูว่าแล้ว
บนไว้
มึงบนที่อะไร
ว่าถ้าตีตีตอนนี้จะเป็นแฟนฉลาม
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้หลามมึงเอาไปเลยกูยกให้
เธอแล้วตีสิบทีด้วยนะไม่ไม่ได้สิบสองอีกสองที
สิบทีค่ะ เออเพราะว่ากูกูเตรียมไว้ให้มึงสิบสองที
ดีใจด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเป็นเตรียมไปกลับกลับเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาลด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันสยาม เอ้ยเดี๋ยวค่อยตีมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตอนโพของมันมึงต้องตีทีละสิบทีละสิบอ่ะ
โอเค ไป
เดี๋ยวก่อนมันต้องเอาของของเก็บก่อน เช็ดเก้มาว่ะ เฮ้ยแสดงว่าแบบวันนี้แม่งดวงแม่งกำลังดีอะเนี่ย ได้อาวุธเพิ่ม
เออ
เดี๋ยวกูเอาเพนเล่นด้วยนะ
บอส
เออ
เอ่อรถอยู่ที่สยามครับมาเก็บก่อนไหม
โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวกำลังไป
ได้ครับ
ใช่ถึงก็ออกข่าวอ่ะ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
เรามันยืนคุมป้อมปราการนะครับผม
นั่นไงก็พาวิ่งอยู่ข้างล่างนี่ไง
ก็รอวงบีนี่ได้ตีดูโซละ
ฮะ
ครับ
อยู่รอบขอบนู่นมาข้างนอกนะข้างหลังตึกนั่นน่ะ
นี่ชาวเออน้องเมา
เฮ้ยโพสทวีนี้อยากเกิดก็เปิดหน่อย
เบา
เอ้าทำไมกิจกรรมกิจกรรม
พี่โพสทวิตโอ้ย
งั้นกูเชาติ้งเลยนะ งั้นกูเชาติ้งเลยนะไอ้เหี้ย
อย่างชอบเลยเหี้ย
ไหนวะ เหี้ยหนึ่งเดียวคนนี้เหี้ย
ไอ้กูชอบชิบหายเลยซาโจ้อะไอ้เหี้ยมันอย่างเท่เลย
อยากแอกเลยครับ
กูบอกให้เลยนะคนเหี้ยในทรงแม่งพันเปอร์เซ็นต์คนเนี้ย
ซาโซ
ทรงอะ กูชอบเลยดิเดินดิ เอ้ยอย่างเท่เลย
กูเหลือจะเชื่อ
เกี่ยว
ซาโจ้สู้สู้ ซาโจ้
ใครก็ได้ลงมาเลือดกูไม่เต็มกูรีบไปตกปลา คอยมันนะลงมา
นี่เอาไว้เอาไว้
คือเขาตีกับคอยหันน่ะ
เออใช่ใช่ละ
อ๋อนั่งมีแต่ห้องมาแล้วอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงที่สุเตี๋ยวจอดรถเมื่อกี้
พละต่อยต่อยผมละตัวตัวพละพละ
อ้าว
จบ
จบเลยจบเลยดิเนี่ย
เย้
ถือไม้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูจี้ว่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมองซ้ายให้หน่อยครับข้างบน
ได้ดูอยู่พี่ดูอยู่
มองดูมองดูอยู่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 
อยู่ในร้าน
เอาให้หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่เราดูอยู่
เฮ้ยมีแต่หุ้มมังหลังมังหลังแล้วมังหลังแล้ว
หันไปเลยที
มันอยู่ใน
เต้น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 
หันไปทีเดียวล่วงหมดละ
ปีนขึ้นมาตรงนี้เราไม่เล่นนะบอกก่อนนะข้างบนนะ
มาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่าง
ลงมาล่างลงมาล่าง
เราจะเล่นต้องลงล่าง
เอสทีน่าจะอยู่หลังร้านเบอร์เกอร์
อยู่ตรงร้านเบอร์เกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยววงมันก็บีบ
รอวงบีบเลยไอที
รอวงบีบอะรอเราบังคับเลย
เราเอาสนุกไหม
อืม
ไอสัตว์ซัดเนี่ยตรงเนี้ยแล้วปล่อยให้คนอื่นเขาเอาไปเลย
อืม
ถ้าเราจะเอาของก็
เอาดิป้าโอกาสมันมี
เอาเอาเอา
อ่าอ่าตบตบมา
ใครจะทำถนน
ตบมาตบมา
ขอบคุณสี่พันบิตครับแยกอย่าแยกอย่าแยกไกล
ไอ้ถนนก่อนเลยดิมีคนเดียว ไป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 พาวเล่นแล้วเร็ว
เขาก่อนเขาก่อนเลยครับ
ครับพี่ไม่ไรไม่ไรไม่ไม่ไรไม่ไรลงนิดเดียว
เอาไว้ยักถอนตัวเลยอุ้มกูไปชุบด้วยไปไปตกปลาดีกว่าสวยสุด
ให้มันอันนี้เมื่อไหร่เขาจะปรับวงให้มันเป็นสี
โทษครับ
แจมได้เขาแจมได้สวย
โอ้อุตส่าห์มานอนตรงนี้ก็ลงไปตีกันข้างล่างทำไมคุณใจร้ายกันขนาดนี้วะฮะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเท้าเข้าสวย
เออ
หลับไปดิ
ห้าพยัก regroup ก่อนห้าพยัก regroup
ลงถึง
ตีแล้วตีตีแล้วผมดูให้
ดำเข้าดำเข้า
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดำไม่อยู่นี่เลย
โอ้ยกดผิด
ออดไล่ดิ
สวยน้องสวยน้อง
เรียบร้อย
เดี๋ยวคนทีละคนทีละคนใจเย็นมาก
ชุบผมได้นะ
สวยเปล่า
อุ้ยไอ้เชี่ยมองนึกว่าอีปิง
ดำโทษ
ไม่เป็นไร
อุ้ยพี่ดำโทษ
ชุบอยู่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 
ชุบไปชุบไปชุบไป
ชุบไปชุบไปชุบไป
เฮ้ยเฮ้ยแม่โดนระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้ามาเข้ามามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาคุกก่อน
ใครได้ใครได้
เสียเสียวออกวง
ใครได้หัวพี่เจิดให้ห้าร้อยเว้ยหัวพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นคนวาย
ห้าร้อยเว้ย
ไปตัดไปตัดทางสีเทาไป
บอสเรา
เย็ดโดพี่ดำ
เฮ้ยเฮ้ยตัดให้หน่อยดิ
พวกเดียวกัน
ลุงชินตัดดิ
ตัดแล้วตัดแล้ว ดีดีโลเอาโลเอา โอเค
ตายตายตาย
ปั๊มเลือดก่อนเลยอย่างแรก
ชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อย
ไอสัตว์
โรตีตี
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ ตาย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 อุ้ยเคียเกือบออก
ไอ้ปิ้งใจเย็น
ถอยถอยถอยปล่อยปล่อยปล่อย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวปล่อยเลย
เหลือตัวเดียวปล่อยดำไล่
ระวังออกวงนะ
ไม่คนเดียวครับ
ตี
ปิ้งเก็บเอง
ดำตีเทไป
สวย
ให้มันให้มันตีไปยา
มันกด
เดี๋ยวขอเก็บฉันขอเก็บฉันขอเก็บ
เก็บสวยสวยสวยแล้ว
ขอเก็บ
ดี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 
เปิดเพลงนี้เปิด
สวยสวย
เย็ดโด
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โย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 
พี่พละผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจที่ตีพี่ตายจริง
ครับผม
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่เพลงเพลงเพลงใหม่
อีโมดนะอย่าใช้อีโมดนะ
เพลงเพลงใหม่ครับเพลงใหม่แก๊งผมครับ เพลงใหม่แก๊งครับตัวทีครับ
ไอ้ปิ้งเดี๋ยวกูเก็บเอง
ไม่
เอาเก็บไปแล้วพี่ก็ครึ่งแล้ว
control
ไม่ไม่หรือต้องปล่อยก่อน
ขอโทษทุกคนนะครับขอโทษทุกคน
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
เอา ที่ผมตีพี่ตรงนั้นแหละผมไม่ได้ตั้งใจพี่
อัลบั้มใหม่ไปกดเอ่อ subscribe กันได้ครับผม
ใครเดียยังไม่ลงยูทูบเลย
จะเอาวาวันบีแบบมึงกูควรไปไถนาไว้ซ่อนแหวกนับแบงค์บีเอ็มไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่าของกูมีเต็มไม่เหมือนมึงที่ต้องสอนให้เดินเป็นคำไหนคำนั้นเหมือนกับรักษาความเค็มไหมสาทรงโก้เจอพลมทำเงียบรวมมากี่แกไอสัตว์กูก็เก็บเรียบเมียมึง
ไม่ค่อยอยากเล่นไงดอกเล่นก็มาเล่นก็ชนะ
กูไม่เอากูเรียก
เบาพี่ดำเบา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 
เออเก่งนะพี่ดาวเออเก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนตี
กดอีโมดพวกได้ไหมเนี่ย
เธอเธอเธอ
กูกลัวแล้ว
ยอมนะมันคือแบบเหมือนเหมือนลูกฟุตบอลนะครับมัน
ใครเก็บอ่ะ
โลเก็บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เอาปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย
ยอม
สรุปว่าต้องปล่อยอะเมื่องั้นมึงเก็บเดี๋ยวนึง
อ่าดูแล้วไปนอนต่อไปนอนต่อ
มาบ้างวันนี้
ดึงไปเถอะ
ได้แล้วครับ
ดึงมาละ
โอเค
อันนี้อันนี้ร้อยร้อยร้อยหาย
รอ รอกอง
กองหายแล้วอุ้มเลย
อุ้มเขา
กระเป๋าเฮ้ยเดี๋ยวไปไหน
อุ้มเคลียร์เคลียร์
มาไปละมา
อุ้มไปไหนอ่ะอุ้ม
อุ้มอุ้มมารวมอุ้มรวม
อุ้มรวมอุ้มรวม
แยกสี
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.